ร้อนมากเลย อ๋อประชาสัมพันธ์ ทางเข้าอยู่นี่
รอบนี้นะคะเราไปเบตงกัน เป็น Fjallraven Betong นะคะ ก็จะไปด้วยรถไฟนี่แหละ แล้วก็ไปลงที่สถานียะลา แล้วก็นั่ง รถต่อไปนะคะ คือตอนมาถึงนะคะ ถ้าใครเอารถมาจอดเนาะ เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่าให้เราเอาไอ้ตัวบัตรจอดรถที่เราได้มาจากเครื่องอัตโนมัติอะนะคะ มาพร้อมกับตั๋วโดยสาร แล้วก็เอามาสแตมป์เป็น e-stamp เราก็จะได้ส่วนลดในราคาเหมาจ่ายต่อวันที่วันละ 150 บาทนะคะ ก็ทำเลยหลังจากที่เราได้รับมาแล้วมาถึง
นี่ก็เป็นค่าอัตราบริการจอดรถชั้นใต้ดินนะคะ
ตอน 4 โมงอะค่ะ
4 โมง
37ค่ะ
ไปทางสายใต้อะครับ มันจะเป็นประตูขาออก E ที่เดินเข้าประตูนี้เห็นป้ายสีน้ำเงินเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ครับแล้วนั่งรอฟังประกาศตรงนั้นเลยเดี๋ยวจะมีประกาศก่อน 20 นาทีให้ขึ้นประตู E
ค่ะ ของเราเบอร์ 37 ไปทางเป็นสุไหงโกลกนะคะ ประตูทางออก E
ใหญ่จัง สายใต้นะคะไปทางนี้
เราเดินทางมาถึงก่อนเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็เลยนั่งพักกันก่อนหลังจากที่ร้อนมา
ที่นั่งกว้างขวางมากเลยนะคะ ข้างในโปร่งสบายและแอร์เย็นมากเลย คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ของกินเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านดังกิ้งโดนัทข้าวหมูแดงหมูกรอบ อาหารกล่อง แล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกทานได้ มีคาเฟ่เล็กๆด้วย และยังมีที่ชาร์จให้บริการด้วยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดและมากพอค่ะ ด้วยความที่เวลาเหลือนะคะ เราก็ซื้อลูกชิ้นแล้วก็อาหารกล่องมาทานกันก่อนขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่อยู่
ก่อน 20 นาทีนะคะ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ประกาศเรียกให้เข้าชานชาลานะคะ เราก็พิมพ์ตั๋วเพื่อที่จะมาให้เจ้าหน้าที่สแกนก่อนที่จะเข้าไปด้านในได้นะคะ ขบวนนี้นะคะก็เป็นรถไฟหมายเลข 37 ค่ะ ของเราก็จะขึ้นที่คันที่ 4 นะคะ
ถึงแล้วนะ
ก็จะเป็นตู้นี้เลยค่ะ
คันที่ 4ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกที่ได้นอนบนรถไฟนะคะ เป็นตู้นอนชั้น 2 นะคะ
อันนี้เหรอคะ
ที่เราจองได้
ตรงไหนอะ
ไปดูบรรยากาศรถไฟกันค่ะ
ดีไหมคะ
ไฟออกไปได้สักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วอีกทีนะคะ พามาชมห้องน้ำกันค่ะ ก็มีที่ล้างมือนะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเข้าตอนรถไฟวิ่งเท่านั้นเลยนะคะ และเนี่ยค่ะก็มีทั้งแบบยองๆกับแบบนั่งอย่างนี้นะคะ หย่อนลงไปก็คือออกหมดค่ะ ความมีเสน่ห์ของรถไฟก็คือตรงนี้ค่ะ คือไม่ว่าจะผ่านจังหวัดไหนนะคะ ก็จะมีอาหารประจำของจังหวัดนั้นโผล่ขึ้นมาค่ะ ทำให้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้ว และรอบนี้นะคะ ตอน1 ทุ่มก็มีนัดรับประทานอาหารโดยที่สั่งจากร้านอาหารในขบวนรถไฟเลยนะคะ พี่เขาก็จะมาเสิร์ฟแบบนี้เลยตามที่เราสั่งเป็นเซต ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันค่ะ หรือใครสะดวกก็สามารถเดินไปที่โบกี้ห้องอาหารรถไฟได้ด้วยนะคะ ถึงเวลาจัดที่นอนค่ะ
จากประสบการณ์การนอนครั้งแรกบนรถไฟนะคะ ก็ถือว่าเตียงนอนสบายเลยค่ะ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มหรือผ้าปูเตียงนะคะ
นอนไม่ปวดหลังเลยค่ะ สบายมากๆเลย หลับยาวถึงใต้เลยค่ะ อันนี้เป็นที่นอนด้านบนนะคะ พอดีตัวแบบนี้เลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึงป้ายยะลาแล้ว เรา หิวข้าวมาก แต่ว่ามันจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว คือรถไฟดีเลย์มาน่าจะสักประมาณ1 ชั่วโมงนะ จริงๆแล้วเขาจะต้องถึงประมาณ8 โมง
47 ตอนนี้ 9:31 อีกสักพักก็น่าจะถึง10 กว่านาทีอะค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ทางออกทางโน้นอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหารถแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไปเบตง แต่ว่าจะไปหาข้าวกินก่อน
ซุป มีอะไรบ้างคะ ซุปเนื้อแล้วก็ไข่เจียว
ร้านนี้นะคะเดินออกมาจากสถานีเดินมาทางตลาดแต่ยังไม่ถึงตลาดเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาก่อนนะคะร้านชื่อซุปบิสมิลลาซุปปังแอร์เจ้าเก่าค่ะ
น่ากินจัง มีซุปเนื้อนะ เนื้อทั้งนั้นเลยนะ ก็เหมือนเกาเหลาเนื้อเนาะ
กินอิ่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอรถมารับ ก็คือสรุปว่าก็จะเหมารถไป ที่เบตงเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าขึ้นเป็นต่อคนเนี่ยเขาจะเหมาไปแบบ4คน แต่ตอนนี้เรามีแค่2คนฉะนั้นเราก็ต้องเหมารถไปเลยนะคะ ไม่งั้นเราต้องรออีก2คน ซึ่งไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ ก็เขาคิดที่ราคา900 บาท โอ้ยดูความเหงื่อของกล้อง ร้อนโคตร นี่ถ้ามา4คนนั่งไม่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหมคะ เอากระเป๋ามันใหญ่
ใช่ครับ
เอ๊ะแต่ก่อนเห็นเขาบอกมันมีเป็นแท็กซี่เบนซ์ด้วยเหรอคะ
มีครับมีแต่ไม่มีแอร์นะ
อ๋อ อ๋อ
คือมันจะเปิดกระจกโล่งๆเลย
ค่ะ
รถนานแล้วอา
รถเขาไม่ติดแอร์เหรอคะ
ยุนานแล้ว
อ๋อนานแล้วค่ะ
ครับ
นี่นะคะเราอยู่ที่ Hello Hotel นะคะ อยู่ตรงข้ามกับแกรนด์แมนดารินเลย แล้วก็ ทางนี้ก็คือเป็นอุโมงค์เบตง นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาด้วย คิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นจุดที่สะดวกที่สุดสำหรับคนที่จะมาอยู่ในแวกเมืองเนาะ เขาเปิดประตูไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ มีโทรทัศน์ กล้องอยู่ชั้น5เลยนะคะ 516 สูงปริ้วสูงสุดจ้า เขาเปิดระบายไว้อย่างนี้เลย หน้าต่าง ปิดก่อน มันร้อนมาก อ่ะ
ห้องน้ำ ก็สะอาดอยู่นะคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปฟังบีฟตอน5โมง ตอนนี้เรา4โมงกองกะว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าก่อนที่จะมาถึงเบตงเนี่ย ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอ๊ะ กินแล้วสินะ เหมียว อ้าว เมิน โอ้โห มาหาเหรอ มาหาเหรอ เดี๋ยวทำไมไปหาผิดคนวะ อ้าว ไม่ใช่นะ
อู้มีเอ็นด้วยอ่ะ แล้วก็เนื้อ อลังการงานสร้างค่ะอันนี้กงสั่งเป็นบะหมี่แห้ง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำ มีผักแก้มแล้วน้ำซุปของกล้องนี่มีลูกชิ้นด้วยอ่ะ ชิ้นบนเอ็นนะก็ อืม เส้นใหญ่ น่ากินอ่ะ ถึงแล้ว
จุดที่เรามาเช็คอินนะคะ
อันนี้แหละ
จะเป็น Outdoor Experience Hub ค่ะ ก็เป็นจุดเดียวกับที่เขาจัดงาน UTMB ด้วยนะคะ ซึ่งงานเทรลของ UTMB เนี่ยเขาก็จะมีจัดอีกอาทิตย์ถัดไปพอดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะคะ เราก็จะได้รับของที่ระลึกจากทาง Thailand Outdoor นะคะ จะเป็นตัวผ้าพันคอหลากสีแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับแก๊สกระป๋องนะคะ แล้วของที่ระลึกอีกเป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เอาจริงๆคือของที่ระลึกของแถมเนี่ยมันคุ้มกับค่าสมัครมากๆเลยนะคะ เพราะของแต่ละชิ้นเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงเลยค่ะณจุดลงทะเบียนนะคะ ใครลืมอะไรขาดอะไรสามารถมาช้อปปิ้งกันต่อได้ค่ะ เขาเตรียมของที่จำเป็นแล้วก็ยังขาดอยู่สามารถซื้อกันได้ก่อนเดินทางพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือรายละเอียดของถุงยังชีพทั้งหมดกฎระเบียบต่างๆ ที่เราควรรับทราบร่วมกันนะคะ แล้วก็
แผนที่ทำมาดีมากเลยนะคะ เป็นแบบ กันน้ำด้วยอ่ะ เคลือบมาอย่างดี กลัวว่าฝนจะตกนะ ที่เขาให้มาก็มีเจลลี่ มีอะมิโนวิทัลนะคะ เป็นเจลเอเนจี มีอันนี้จริงๆให้เลือกว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะ เลือกไซส์เล็กมา มีสติกเกอร์นะคะ หมวกค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลย ให้หมวกมาอย่างดี มีแก้วพิมพ์มุกด้วย แล้วก็มีผ้าพันคอ แคชแบ็กนะคะ เท่เลยสีดำ
ใช้ไปก่อนละกัน